สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ สาวนะยะสารภาพเป็นคนจับชิวาว่าโยนจากชั้นห้าจริง โมโหน้องหมาอึเรี่ยราดนะครับ จากกรณีที่นางสาวเมยานีสิทธิสุขอายุ ยี่สิบสาม ปี เข้าแจ้งความตำรวจว่าสุนัขชิวาว่าชื่อเดหลี ของตนเองถูกนายยลดาจำปาศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นสาวประเภทสอง ซึ่งเป็นเพื่อนกัน ได้จับโยนออกจากระเบียงชั้นห้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แยก สิบสาม ไปตกบน หลังคาบ้าน จนตายอนาถนะครับ ต่อมานายยลดาจำปาศรีได้เข้าพบตำรวจ และให้การว่าคืนเกิดเหตุ หลังจากกลับ จากเที่ยวกลางคืนแล้ว ตนได้กลับมาที่ห้อง กลับพบว่าข้าวของเครื่องใช้ในห้องกระจัดกระจายทั้งบนพื้นและเตียงนอน จึงเกิดบันดาลโทสะโยนข้าวของ ของนางสาวเมยานีทิ้งไว้นอกห้อง และจับสุนัขโยนออกนอกระเบียงไปด้วย เพราะตนเริ่มหมดความอดทน สุนัขตัวนี้มักขับถ่ายไม่เป็นที่ ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนไปทั่วห้องนะครับ อย่างไรก็ตามนะตำรวจจึงแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ และข้อหาทำการทารุณกรรมสัตว์ ตามพรบคุ้มครองสัตว์ โดยผู้ต้องหาวางเงินจำนวน สองหมื่น บาท ประกันตัวไป และในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ จะเรียกตัวเพื่อนำไปส่งฟ้องศาลแขวงอาญารัชดาต่อไป